สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเมย์กันอีกเช่นเคยนะคะที่ V88 นะคะ สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะติดตั้งตู้ทึบนะคะ เอาไว้ใช้ขนของขนส่งอย่างเงี้ยวันนี้เมย์มีมารีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น รถติดแก๊สนะคะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงยุคข้าวยากหมากแพงนะคะ น้ำมันก็แพงอีกด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากจะ save ค่าใช้จ่ายนะคะ อยากจะ save รายได้เนี่ยวันนี้เมย์มานำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะรถToyota Vigo นะคะ ปี 2013 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ติดตั้ง CNG ด้วยนะรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลย กระจังหน้านะคะ สีดำนะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆขาไฟนะคะ ยังเป็นไฟเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เหลืองๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเมย์เปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ไม่มีมาให้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเมย์ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจเป็น Vigo Champ คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะติดตั้งตู้ทึบมาให้แล้วด้วยนะ แล้วก็ นี่เลยวัดจากพื้นนะคะ สูง2เมตร10นะคะ ขนาดมาตรฐานเลยนะคะพี่ๆขาหากสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยที่ 0824512222 นะคะ เบอร์นี้นะคะเป็นเบอร์ของทางร้านเรานะคะ จะมีแอดมินนะเป็นคนรับสายนะคะ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆเลยนะคะ สนใจยังไงสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะคันนี้นะกระจกมองข้างของเขานะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยพี่ๆได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพอะไรนะคะสำหรับช่วงนี้นะจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ อย่างที่เมย์ได้บอกไว้เนาะ หากขนของไปเนี่ย ข้าวของบางทีเสียหายนะคะ เสียหายจาก โดนน้ำฝนอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยมารีวิวเป็นคันนี้เลยนะคะรถ กระบะนะคะ ติดตั้งตู้ทึบแบบนี้เลยนะพี่ๆขา สำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นล้อผ่าไปด้วยนะเดี๋ยวเมย์พาไปดูในภายในตู้กันบ้างนะ ว่าภายในเนี่ยจะยังสภาพแบบไหนเนาะ เริ่มกันที่ด้านหลังเลยนะคะนี่ภายในตู้นะคะพี่ๆดูได้เลยนะ ไม่เห็นแสงข้างนอกเลยนะคะ อันนี้คือตู้เนี่ยภายในเนี่ยยังคงสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีรอยรั่วเลยนะคะ สังเกตได้ว่าเราไม่เห็นแสงจากด้านนอกเลยนะ แล้วก็เนี่ยตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ยังคงสภาพใหม่สมบูรณ์เลยนะคะ ดูสิพี่ๆไม่มีรอย แบบไม่ช้ำเลยอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาน่าจะไม่ได้บรรทุกหนักมานะ แล้วก็ น่าจะแบบถนอมมากๆอีกด้วยนะคะ ภายในเนี่ยยังคงสภาพใหม่นะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยเนาะแล้วก็นี่นะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟตู้นะคะ ไฟท้ายไฟถอยหลังเงี้ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ได้ไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลย สำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะจะมาในโทนสีเทานะ คันนี้จะได้เป็นมือหมุนนะคะพี่ๆขา แล้วก็เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายมากๆสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เนี่ยภายในเนี่ยยังไม่ช้ำเลยนะคะ เบาะก็ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะคะ นี่เลยสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ยังคงสภาพสมบูรณ์นะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอก ไม่มีช้ำเลยอะว่าง่ายๆนะ แล้วก็คอนโซลหน้านะคะ นี่เลยไม่มีรอยขีดข่วนเช่นกันนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนพี่ๆขาเครื่องเล่นก็สามารถฟัง FM AM ฟัง CD ได้นะ คันนี้จะได้ 5 เกียร์นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะพี่ๆ ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับราคาของเจ้า Toyota Vigo Champ คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 270,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีเนี่ยก็ตามที่เคยบอกไว้เลยนะคะ Toyota นะเราสามารถจัดได้เต็มจัดได้เกินเลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้ซื้อด้วยนะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ 082-451-2222 นะคะ แล้วก็เมย์เปิดจองออนไลน์เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ สัญญาไม่ผ่านเนี่ยเมย์ยินดีคืนเงินให้นะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเงินดาวน์เงินผ่อนนะคะ สอบถามรายละเอียดการออกรถได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจอยากให้เรารีวิวเป็นรถคันไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาแจ้งกับพวกเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเรามาทยอยทำให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
The club on fire. I like the way you dance. You got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me if it feels alright.